พบกับพระเอกเพชรพรชัย พร้อมด้วย น้องเจธนากรครับพี่น้อง ดาวตลกน้องอ้นจงอางขาว
พร้อมด้วยน้องแบมพรกมล แล้วก็น้องนนายไพลิน
เออดีออกไม่ดึกมากคนยังเยอะอยู่เว้ย คนเยอะเดี๋ยวจะใจ
เยอะ
เดี๋ยวจะเล่นให้บางเลย <laughs> ลิเกมาเยอะแม่จ๋ารับเชิญเพียบ
กษัตริย์เข้า เล่าสิริชัย เป็นคนจริง ยิ่งใหญ่ แต่ถึงเวลาเปลี่ยนทาย อำนาจ โดยโอวาท ของข้า มอบให้กับเจ้า ลูกชาย ดูแลกันไปแทนพ่อ ตัวเหล่านี้ และหนอ มันก็แก่ ละลา
องค์ราชบุตร สุดสบาย ช่างหอมใจกลายหอมกลุ่น เกียรติประกาศ ราชนิกูลสืบไอยสูล วงศา รักษาศักดิ์ศรี ขององค์กษัตริย์ตามพระ ดำรัส บิดา
ช่างโดดเด่น เพราะเป็น ธิดา
ไปรถมาอีกคันหนึ่งแล้วเฮ้ย
เชื้อสายราชา ทรงชัย แม่ราชธิดา ทุกคนรักใคร ชีวิตสดใส หันษา พระปิตุลง ทรงรัก ชงาพั
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ก ผ่องพัน ดูเหมาะสม คมสัน มีความสำคัญ คุณค่า งามทั้งจัญญา มารยาทสมกับเป็นราชธิดา
โอ้
กระหม่อมชัยนรงค์
เออเดี๋ยวรับรางวัลกันทีเดียวก่อน
ถวายบังคมพระบิดาพระผู้เป็นเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรับรางวัลกันทีเดียวแล้วเล่นทีเดียวกันไปเลย
ก็
ขอบคุณนะครับนะฮะโอ้รางวัลเยอะงี้กะหรี่
แบบ
น่ารักนะคะ
ไม่เหงาแล้วคืนนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้
ปลาบปลื้มมากนะครับนะฮะวันนี้คนดูเยอะมากเลยนะครับมาถึงปุ๊บ
ทำไม
ไม่น่าเชื่อตอนแรกกูคิดว่าเฮ้ยโอ้โหนี่รายการพิเศษของน้องเคนใหญ่ขนาดนี้เลย
ไฟ
ติดไฟรอบวัดชิบหายไฟงานไฟงานศพก็ซะ
สรุปแล้ว
กูก็นึกว่างานน้องเคนยิ่งใหญ่เออ
เขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้
พอถึงปั๊บกูก็จอดรถคันนู้นตรงนู้นเลยแป๊บเดียวแล้วนั่นแหละเข้าไปศาลาแดกข้าวต้มล้างของใครก็ไม่รู้ งานใครก็กินแม่งไปก่อนเถอะ
เจ้าภาพเขาใจดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเผาเขา
ที่รางวัลเมตตาหนูนะคะ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆสถานที่
ครับ
นะครับหนาวไหมแม่หนาวไหม ฮะ ไปข้างหลังเอาเอาผ้าห่มมาแจกแม่หน่อยเถอะ
นะ
เยอะเลย
วันนี้ไม่หนาว
เออก็ชื่อไม่หนาวได้ยังดูพัดลมยังไม่เปิดเลยคิดดู
ไม่ถึงแล้วก็ลงไปเปิดกลัวกลัวจะหนาวไง
อ่ะรับรับรางวัลก่อนรับรางวัล อ๋อน้องเจน้องเออ
น้องเจ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะชา
ครับผม
รูปร่างกูไปเตะกระเป๋าตังค์แม่เขาเลยเหรอวะ
เอ่อ
คิดถึงนะชาเหลือเกิน
ขอบคุณ
วันนี้น้องเจก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหายไปนาน
อ่าครับ ครับผม
นะฮะก็ขอบคุณทุกท่าน
นะฮะ ใช่วันนี้คนดูเยอะอยู่แล้วล่ะเขตนี้คนดูเยอะอยู่แล้วเพราะลูกกบ
ครับ
คิดถึงเช่นกันครับ
ไม่มีงานแน่วันนี้
ครับ
ลูกกบไม่มีงานคนดูเยอะแน่นอนมึงเชื่อกู
แกนี่รู้จริงเนี่ย
รู้ดิกูออกจากพวกมันมาเมื่อกี้เนี่ย โอ้นี่แก๊งคนดูลูกกบแน่เลย ขอบคุณมากครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ แม่จ๋าดูลิเกอย่าไปห้างแม่จ๋าเดี๋ยวเบี้ยวนะแม่
อะไรเบี้ยว
อะไร
แขนขาเนี่ยเออ
เออ
คิดแต่กูจังไรแย่มึงเชื่อกู
แต่พอมึงพูดอย่างนี้เขาก็ต้องคิดแบบมึงนั่นแหละ
พอพูดปุ๊บเดี๋ยวเบี้ยวแม่เขานั่งลงใหญ่หรอ มึงเอ้ยรุ่นนี้เบี้ยวนี่คุกเข่าไม่เป็นหอยแครงเลยเหรอ
เฮ้ย
เอ่อ พ่อดีใจนะลูก ที่ราชบุตรของพ่อ และราชธิดาทั้งสอง พร้อมด้วยกับ ราชโอรสของเสด็จพ่อองค์เล็ก
พระยาค่ะพระองค์ท่าน
พอลูกเกิดมาเมียก็ตาย
ครับ
แกรู้ไหมว่าจะเป็นไม้
จริงเหรอนี่พระองค์ท่าน
เป็นไม้
เสด็จพ่อเป็นไม้
นี่เหมือนเหมือนเมืองเราจะเป็นไม้หมดเลย ไม่มีเมียกันเลยนะเมืองเราเนี่ย
ไม่มีจริงๆทีนี้ว่าพ่อดีใจ
ครับ
ที่มีลูกดีมีทหารดีอย่างเจ้า
ก็เหมือนฉัน
นะ ยังไงก็ฝากให้อยู่กับราชบุตรข้า
ไม่ต้องห่วงเห็นมีราชบุตรผมก็เหมือนฉันก็ดีใจเว้ยอะ
อืม
ปกครองแทนพระองค์ท่านเป็นแน่แน่นอน
เออ
ถูกต้องอนาคตภายภาคหน้า
แต่เกิด
ถ้าไม่กูก็น้องกูจะได้คุ้มครองราชบัลลังก์แห่ง
แต่ตอนนี้
ครับ
เจ้าน่ะมีอนาคตแล้วเพราะว่าพ่อจะถ่ายอำนาจให้เจ้าเนี่ยแทนเสด็จพ่อ
อะไรนะฮะ
เดชะทรงโปรดเดชะทรงโปรด
พระท่าน
อะไร
กองกองทัพอโศกราชมาชิดติดเมืองเราแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ
มาเร็วมาบอก
แกรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
แกรู้ได้ไง
เห็นมันเล่าตรงข้ามว่าแกผมได้ยิน มันต้องมาตีเราแน่ฉากแรกมันกล่าวอยู่
องค์ราชบุตรของพ่อ
ครับผม
พระเจ้าค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ถือว่ารองครั้งแรก ที่เสด็จพ่อจะเปลี่ยนถ่ายอำนาจให้กับเจ้าปกครอง ดินแดนแทนพ่อ ยกทัพไปในทัพหน้าและปราบพวกศัตรูให้สิ้น
พระเจ้าค่ะ
แล้วพ่อขอฝากน้องของเจ้า เอาไว้ด้วย
เอ้ยดังตั้งใจ
ถ้าพ่อเอาไปก็คงจะอันตราย
แจกอาวุธ
เอ้
พ่อไปกับพี่เขาไป
ย ไม่อยู่ช้าเอ้ยราชโอรสมามุ่งหน้า
นี่พี่
เอ้ยยกทัพไป
ไปเตรียมอาวุธพวกเราออกศึกทำสงคราม ยังไม่ทันอะไรเลยลิเกตีกันแล้ว